กลับมาฮวงจุ้ยเบญจธาตุค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะให้อาจารย์สุรัตพงศ์พาไปดูการทำงานนะคะไปดูฮวงจุ้ยกันถึงที่เลยนะคะว่าต้องคำนึงถึงองค์ประกอบใดๆยังไงบ้างนะคะ
ครับครับ
อย่างครั้งนี้อาจารย์จะพาไปที่จังหวัดจันทบุรีเป็นออฟฟิศของบริษัทรับเหมาก่อสร้างแห่งหนึ่ง
ครับ ครับ
นะที่ดูเหมือนว่าอาจจะมีการ รีโนเวทใหม่คือเป็นการเอาบ้านมาทำเป็นออฟฟิศอะไรแบบนี้
ครับ ครับ
แล้วมีจุดไหนที่น่ากังวลอะไรยังไงบ้าง
เขาจะรื้อทิ้งจะทำใหม่นะฮะเชิญไปดูนะอาจารย์พูดยังไงครับบ้างนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะเชิญค่ะ
ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่จันทบุรีนะครับ เป็นอาคารหลังหนึ่งของคุณอาทิตย์นันนะฮะกับลูกชายหินขุกขานี้ไม่เอา <laughs> เอาออกนะฮะคือขุกขาโอขานี่ไม่ดีอุปสรรคปัญหาบ้านนี้ดีแต่ปัญหาเกิด ต้องคอยแก้ตลอดดีไม่พอไม่มีใครเหนือกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ ประจันหน้าพวกเราแพ้ตลอด พื้นกระเบื้องไม่ให้ทำอะไรแตกๆขาวๆเอาแค่กระเบื้องแตกๆขาวๆมาปะงั้นไม่ดี
ครับ
ยังพอได้อยู่แต่ไม่ดีพอ
เก็บ
ไม่มีแสงเลย
ครับ
ไม่มีหน้าต่างเลยก็คือห้องเก็บของพยายามเปิดหน้าต่างให้เขาหน่อย
<laughs> ได้
เนี่ยเห็นไหมสูงกว่าพื้นทางเดินงี้ดี แต่ห้องนี้มืด
อ๋อ
<laughs> หัวเตียงไปทางไหน
อ๋ออันนี้เป็นที่
นั่งเล่นสำหรับลูกหลาน
นั่งเล่น
แล้วเตียงอ่ะ
นั่งคุยกันอะ
นอนที่ไหน
น้องห้องนู้นฮะห้องนี้
นอนห้องนี้
ทางนู้น
ห้องไหน
ห้องอีกห้อง
ห้องนี้เตียงนี้ก็นอนได้หัวทิศนี้
อ๋อนี่ที่นี่ได้ใช่ไหม
ได้เอานาฬิกาออกไปไว้ด้านข้าง นี่ลูกใคร
ปู่ค่ะ
ยังอยู่ไหม
พ่อเสียแล้ว
เก็บ
เก็บ
เข้าเกะ
อืม
เก็บเข้าแกะเลยใช่ไหมคะอันนี้เก็บเข้าแกะเลยใช่ไหมคะ
ครับ บุคคลที่เสียชีวิตเก็บเข้าเกะให้หมด
อืม
เวลาเก็บเข้าเกะรู้สึกโปร่งขึ้น
ครับ
ยังไงนะคะ
รู้สึกโปร่งขึ้น ไม่ดีครับ ทิศทางที่อัปมงคล แต่ก็ยังพอได้บ้างแต่ไม่ดีเท่าทิศนี้ ย้ายหัวเตียงนะครับ
ครับ
ย้ายหัวเตียงมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ครับอืม
ฝั่งนี้ไม่ดีครับ ฝั่งนี้เหนื่อยน้อยกว่าเยอะ ผมน้ำมนต์ก่อนแล้วค่อยตั้ง
ครับ
อันนี้อยู่นี้ก็ไม่เป็นไรก็แค่หันเตียงนอน
หันหัวเตียงก็พอ เข้าใจนะ
ครับ
ทุบทั้งหลังเหรอ
ครับ
อุ้ย
ก็เคยบอกเขาจะขอทุบตั้งหลายรอบแล้ว
หนูไม่ให้เขาทุบเพราะว่ามันเป็นที่ทำกินของหนูเจริญขึ้นมาตรงนี้
บอกใคร อ ย่าทุบเลยเจริญ
ครับครับ
ขึ้นมาตรงนี้อย่าทุบดีกว่านะครับแล้วปรับปรุงใหม่
ครับครับ
ทุบไม่ทุบ
อืม
เพียงแต่แก้ข้างหน้าให้ดีกันแล้วกัน
ครับ
อย่าให้ประจันหน้ากับศาล จำไว้นะหน้าศาลต้องมีอะไรบังหน้าบ้านอย่าให้ปูด้วยหินก้อนหินไม่เอาตรงประตู ปัญหาทั้งสิ้น
เอาออกหมดเลยใช่ไหมจ๊ะ
ต้องให้เรียบๆเป็นสายน้ำใช่ครับโดยเฉพาะตรงหน้าประตู
เลาะให้หมดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะทุบเอาแมคโครมาเลยครับตรงนี้
เฮ้ยใจเย็นๆเคยทำนมเรารวยเพราะบ้านนี้อย่าลื้อ
หนูไม่รื้อหนูทะเลาะกันนะที่รื้อ
ทำลื้อ
ผมอยากจะเลาะใหม่ทำใหม่
ไม่ได้ ตรงนี้เสียงสิทธิ์ดีอยู่แล้วเจ้าที่อะไรก็ดีนะครับ เขาให้เรารวยเราก็อย่าทำลายท่าน
ครับอ๋อ
ต้องให้เกียรติ รื้อทิ้งสร้างใหม่จะไม่ดีเท่าเก่านะครับ จุดไหนทำให้เราเจริญขึ้นมาจุดนั้นต้องรักษาไว้ให้ดี ไม่รื้อสร้างใหม่ไม่ได้
ครับ
ตรงนี้ดีอยู่แล้ว
ครับครับ
เพิ่มเติมได้ใช่ไหมคะ
นะครับ ได้ตกแต่งภายในได้ สีฟ้าอ่อนๆบังเกตเนี่ยไอ้สีเทามืดๆเหมือนวัยรุ่นชอบไอ้ลำขาวอ่ะเปลี่ยนเสียไม่เอา ทำมาหากินต้องสว่างตลอด
สีฟ้าฟ้า
หน้าบ้านผ้าม่านสีฟ้าเลย
อืม
ที่นี่คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นี่ออกเฉียงใต้ทิศมงคลแต่เชียร์ผมของคุณไม่ดี เจอทั้งห้องน้ำเจอทั้งศาล พระพิฆเนศเจอทั้งภูเขาทั้งหินขรุขระอยู่หน้าประตูคุณทั้งหมดตรงนี้แอลมันร้อนน่ะ เผาหัวร้อนยิ่งปัญหาเยอะยิ่งร้อนเข้าไปอีก
ค่ะ
ต้องใช้ไฟเย็น
อืม
อย่าเอาไฟร้อน
น้องอาร์ตเอาออกเลยเนาะ
LED
เข้าใจนะถึงจะดี
ค่ะ อาจารย์แล้วดูไว้ที่เดิมตรงกลางนี้ได้ไหมคะ
ได้ไว้บนโต๊ะนี้เลย
ปีนแผงเลย
บ้านนี้อะไรดีหมด
ฮะ
ทิศนี้อะไรดีหมดธงชาติอย่าบังหน้าประตูนะ
ครับ
ธงชาติ
ขึ้นข้างบนเลย
ธงชาติ
ขึ้นข้างบนเลย เข้าใจนะ
ครับครับ
<laughs> ขวางทางประตูอีกต่างหาก <laughs> แก้ใหม่
แล้วเรื่องวางน้ำ
จะรวยมากกว่านี้
ค่ะ
ปัญหามากกว่านี้
ค่ะค่ะ
แล้วเรื่องน้ำพุอะไรต่างๆแบบเนี้ยครับ
ตรงไหนครับ
มันจะมีน้ำพุแล้วตรงนี้จะมีบ่อที่เคยทำ
บ่อน้ำพุเก่า
ฝั่งนี้ไม่เป็นไรแต่ฝั่งนี้อย่าให้มี
แต่ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ
<laughs> เสีย
นี่ในห้องน้ำ
ย้ายประจันหน้าประตูห้องน้ำก็แล้วกัน
ห้องน้ำผมจะหลบมุมเข้าไปห้องน้ำแขก
ครับ
อันนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร แต่ประตูห้องน้ำก็ไม่ควรไปประตูหน้าบ้าน รั้วบ้านนะประตูเข้ามาเจอประตูห้องน้ำไม่ดีโอ้ยตรงพอดีเลย
เต็ม
<laughs> อันนี้เอาออกนี่ไง
อืม
ตรงกับประตูหน้าบ้านพอดีเลยทางรถเข้านะครับไม่ดีนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ เอาออกได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้
ปิดตรงนี้
เดินเดินอ้อมนิดหนึ่ง
หาอะไรบังหน่อย
ได้
แล้วก็เดินอ้อม
ทำพ่อทำระแนงขึ้นไป
อืม
นะนั่นก็มีต้นไม้ท่านนั้นต้องทึบหนึ่งดีกว่า
ทึบดีกว่าเหรอ
จากก่อฝั่งนี้เลยได้ไหม
เพราะนั่น ได้
ก่อฝั่งนี้เลยเดินอ้อมดีกว่า ง่ายกว่า
ตรงนี้ก็ได้
เนี่ยสันเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้เดินอ้อมเอา
เดินอ้อมเอาแล้วก็เอาต้นไม้นี่ออก
อาจารย์ปิดด้วยไม้ได้ไหม
ไม่ใช่เอา
ไม่ทึบแรงไม้ที่ทึบหน่อย
ไม้ทึบไง
อืม
ก็ไม้ทึบไงพ่อใช้ไม้เป็นแบบระบบเฟอร์นิเจอร์อาจารย์
ได้
มันบวม
ไม้ทึบใช้ไม้
ก็ต้องเหล็กอ่ะ
วีว่าบอร์ด
วีว่าบอกแล้วเป็นไม้พ่อให้มันสวยงามสวยงาม
บังหน้าห้องน้ำ
บังหน้าห้องน้ำให้สวยงามอ๋อ
เนี่ยแชร์ภูมิคุณไม่ดีบ้านดีตรงนี้เสียตรงนี้หนัก
อืม
หินก็หนัก
ต้นไม้นี่เอาออกด้วยเหรออาจารย์
เอาออก
บั
อ้าว
ปูนเปลือยมีปลูกต้นไม้บัง
งศาลอย่างเดียว
รักษาอย่างเดียว
อาจารย์ยังไงนะอาจารย์ให้สาร
บัง ปลูกต้นไม้บังศาลตรงนี้ไว้อย่าประจันหน้าศาล
อ๋อ ปลูกต้นไม้ให้บังตรงนี้แต่ตรงนี้เอางูออกเหรอไม่ออกได้ไหม
มัน
ออกได้
ออกได้ออก
ออกได้ ออกดีกว่าไม่ออก
อ๋อนี่ออกก่อนแต่ว่า
บังแสง
อันนี้เอาต้นไม้ตั้งให้บัง
ให้บังท่านหน่อย
แค่นั้นใช่ไหมเฉพาะตรงนี้ใช่ไหม
ขาบยาง หลังคาถ้าใส่กระเบื้องเข้ามาหน่อยก็ดีตรงหน้าประตูนี้ให้สว่างเข้ามาในอาคารคุณ
ครับ
กระเบื้องแผ่นใสใส่เข้าไปหน่อยนึง
โอเคครับ
เพื่อความส่องจะได้เข้าแดดไม่ให้เข้า
ค่ะ
ตัวนี้ดีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
รองเท้าใจเป็นระเบียบหน่อยนะ
ครับ
หน้าประตูเราโชคลาภ
โอเค
ค่ะนั่นก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่ บ้านที่จะไปทำเป็นออฟฟิศ
ครับ
นะคะเหมือนกับว่าลักษณะของ ครอบครัวนี้เนี่ยนะคะก็อยากจะปรับปรุงอยากจะทำใหม่ให้สวยงามอะไรอย่างนี้แต่ว่าบางทีสิ่งที่เก่าๆที่อาจจะดีอยู่แล้วทำเงินทำทองให้กับครอบครัว
ครับ
ตรงนี้นี่หลักการปรับแต่งมัน
คือของเขาดีอยู่แล้วเพียงแต่มีอุปสรรคปัญหาเหงื่อตก
ต้องเป็นยังไงอาจารย์คะ
ปรับปรุงใหม่อะไรที่เสียแก้ไขใหม่เดี๋ยวเบรกที่3จะพูดถึงเรื่องนี้ด้วย นะครับว่าแก้ไขยังไงบ้างนะครับ
ได้นะคะ เดี๋ยวกลับมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะช่วงสุดท้ายนะคะ
ครับ ครับ
ฮวงจุ้ยเบญจธาตุแต่ว่าใครที่อยากจะเพิ่มเติมนะคะอยากจะสอบถามอาจารย์เรื่องฮวงจุ้ยหรือเรียนเชิญอาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยนะคะ 0897648448 หรือ 0850202333 ก็โทรมาได้สดๆตอนนี้
สดๆตอนนี้โทรมาเลยครับ
นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสรุปปิดท้ายกันนะคะฮวงจุ้ยเบญจธาตุค่ะ
ครับ